สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudioผมวันนี้เป็นการรีวิวแต้มใหม่ของทัพ Space Marine นะฮะเพราะว่าตอนนี้แต้มออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว มีการปรับขึ้นเยอะครับ หัวข้อหลักวันนี้ขอพูดถึงสิ่งสำคัญก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า เราได้เสีย Desolation Squad จากเราไปแล้วครับ นี่ฮะ เห็นที่ผมเอาสีแดงไปวางไว้ไหม คุณเห็นไหมว่ามันเขียนว่า Desolation Squad เนี่ยครับ มีได้แค่ 5 โมเดล ในราคา 200 แต้ม แปลว่าคุณไม่สามารถเล่น 10 โมเดล เอา Apothecary ไปยืน lead เปิด Enchantment Bolter Discipline แล้วก็ยิงถล่มรัวได้อีกแล้วนะฮะ คำถามต่อมาคือ แล้ว 5 โมเดล 200 แต้มเนี่ย มันเอาหมอ Apothecary มายืน lead พร้อม Bolter Discipline ได้ไหม คำตอบคือได้แต่ไม่คุ้มครับผม ถ้าเกิดจะเอาหมอ lead ต้องมี 10 ตัว การมี leader แค่ 5 ตัวไม่คุ้มเป็นอย่างมากครับผมค่อนข้างขาดทุน แล้วถ้าเกิดเป็นคำถามใหม่ งั้นเอายิงสดๆได้ไหมล่ะ 5 ตัว 5 ตัว 200 แต้มอะคุณ มันเป็น unit ที่เรียกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าอีกต่อไปแล้วอะถ้าเกิดถามผมความรู้สึกผมคือผมเอาออกไม่ใส่ทับแหละ อาจจะฟังดูรุนแรงไปหน่อยนะผมคิดว่าตอนนี้มันโดน nerf ซะจนเยอะเกินไปจนแบบ Desolation Squad เล่นไม่ได้ ถือว่าแบบ ปรับจนแตกอะพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ขอไว้อะไรนะครับ1 นาที ลาก่อน Desolation ที่งานแข่งมาบุญครองเราจะไม่ลืมเลยในทำงานได้ดีมาก ครับผมก็จบเรื่องที่1ไปนะฮะ ถัดมาผมมาดูตัวละครที่มันมีการปรับแต้มกันบ้างดีกว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตัวแรกครับ Aggressor ครับผมตัวนี้ ผมมองว่า Aggressor เนี่ยดูดีขึ้นแต้มมันถูกลง ประมาณ 5-10 แต้มเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ มันจะ100จำได้ว่า110นะ เหลือแล้วเหลือ100เดียว ค่อนข้างดูดีครับตรงนี้ มันเหมาะกับการที่เอามาใช้แบบวิ่งไถตีเขาก็ได้ จัดว่าเป็นตัวนี้ที่ผมมองว่าเป็นน่าสนใจตัวหนึ่งนะ ถัดมาเป็นตัวนี้ฮะ Assault Intercessor ครับผม ผมชอบ unit นี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อก่อนมัน 90 เหลือ 80 ดี อาจจะเป็น 5 ตัวคอยวิ่งป่วนจุดก็ได้ครับผม เพราะมันชาร์จจุดดี หรือว่าจะเล่นเป็น 10 ตัวแล้วก็หาตัว lead สักตัวหนึ่งเพื่อให้มันวิ่งฟันมันๆก็ได้เช่นกันนะฮะ ตัวนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ เหลือ 80 แต้มแล้ว Space Marine พวกแบบทหารราบเนี่ยมีการปรับให้แต้มลดลงค่อนข้างเยอะเลยทำให้เหมาะกับการเอาไว้ทำภารกิจยึดจุดมากขึ้นครับผม ถัดมาอันนี้สำคัญครับ ผมเพิ่งเห็น Balistus Dreadnought ครับผม 150 แต้ม เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่น่าใช้เพราะมัน 170 แต้มครับผม แต่นี่มันลดแต้มไปเกือบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งถือว่าลดเยอะทีเดียวกับความถึกระดับนี้ โอเค คู่แข่งของมันจริงๆคือ Gladiator Lancer ครับ แต่รถถัง Gladiator Lancer เนี่ยเป็น 160 แต้มแล้ว ดังนั้น มันคือการแลกกัน Barytus Dreadnought เนี่ย ระยะยิง 48 Gladiator Lancer มัน 72 แต่ Barytus Dreadnought เนี่ย มันถึกกว่า เพราะมัน save 2บวก แลกกันไปนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็ตาม Gladiator Lancer คุ้มกว่า เพราะมันถูก 145 แต้ม แต่พอ Barytus เหลือ 150 Gladiator เป็น 160 ปุ๊บ มันเริ่มสูสีกันแหละ ผมก็ยังคงคิดว่าจะใช้พวก Gladiator Lancer ต่อไป แต่ Barytus Dreadnought ถือเป็น Competitor คือเป็นตัวที่แบบน่าใช้งานมากขึ้นครับผม ถัดมาแถว 2 ครับ มีใครบ้างน่าสนใจ Desolation พูดไปแล้วลาก่อน Heavy Intercessor ผมเหมือนถูกลงมา 5 แต้มป่ะ ผมจำแต้มเก่าไม่ได้ มันยึดจุดดีมันถึกดีอะแต่ก็ถามว่าความน่าใช้ยังสูงไหมตอนนี้ยังไม่ ถ้าจากยึดจุดจริงเอาพวกนี้มาใช้ดีกว่า พวก Assault Intercessor หรือ Intercessor เนี่ยฮะ เพราะว่ามันได้เรื่องของความถูก อันนี้มันยังแพงเกินไปในความคิดผมนะ แต่ใครชอบใช้ก็ได้ไม่ว่ากัน Hellbuster ครับไม่ปรับเลยก็ มันก็เก่งอยู่ตั้งแต่แต้มเก่าแล้ว แล้วมันไม่ได้เก่งมากก็ถือว่าสมดุลฮะ125 แต้มเหมือนเดิมไม่ว่ากัน ถัดไป Inceptor อันนี้ผมขอปรบมือครับผม มันคือ unit โปรดผมครับ 115 แต้มเหมือนเดิม3โมเดลเหมือนเดิม happy ครับผมลงมาโดดลงมายิงเหมือนเดิมครับ อันนี้ยกนิ้วฮะ ชอบ unit โปรดผมเลยอันนี้ Incursor Squad ครับ เหมือนจะถูกลง เอาไว้ล็อกเป้าชี้เป้าแล้วเขาเพื่อเรายิงแล้วบวก1 to hit อะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้อะ ก็เลย 85 แต้ม ก็โอเคนะ Infernus ดูดีขึ้นครับ ลบไป 5 แต้มหรือ 85 เก่งไหมหรอ เก่ง Infernus นี่มันปืนไฟมันดีอะถ้าเกิดคนมาหันมาเล่นทหารราบมันเยอะขึ้นอะแล้ว Infernus ที่แต้มถูกลงเนี่ยมันจะเหมาะกับการเล่นในปัจจุบันมากขึ้น ก็อาจจะมองไว้ว่าใส่ไว้ในทีมสัก 5 unit เอ้ย 3 unit unit ละ 5 ตัวก็ได้ ผมแต้มไม่แพงมาก เอาไว้ยึดจุดทำแต้ม Overwatch ก็ได้ Infiltrator ครับอันนี้เสียใจนิดนึงคือว่าเมื่อก่อนผมเล่นรถถังไง Gladiator Lancer อย่างเงี้ย แล้วผมต้องการคนที่แบบมา cover ไม่ให้เขา deep strike ได้เนี่ย Infiltrator เนี่ยมันกลายเป็น100แต้มไปแล้วอะจากเดิมมัน 90 95 เนี่ย แพงขึ้นมา คุ้มค่าไหมเหรอ ถ้าต้องจ่าย100แต้มเพื่อป้องกันการ deep strike ผมมาดูว่ามันอาจจะแพงไปนิดนึง แต่ถามว่ายังใช้ดีไหม ก็ยังใช้ดีอยู่นะ Intercessor Squad ครับ ราคาลดลงมาครับจาก 95 หรือ 85 ดูดีครับผมยึดจุดเก่ง มันเป็น unit ยึดจุดของ Space Marine อยู่แล้ว อ่ะ เราเลื่อนลงมาดูกันหน่อยดีกว่า ประมาณนี้ ครึ่งที่2นะครับBladeguard Veteran Squad ผมจาก 100 แต้มปะเหลือ 95 หรือ 95 หรือ 90 เนี่ยไม่แน่ใจ แต่ราคาถูกลงดีครับผม คือมัน 3 unit ก็จริงแต่มันมี Invuln Save 4บวกนะ มันเป็นทหาร ตีประชิดที่แบบว่าค่อนข้างตายยากทีเดียวผม ราคานี้ผมว่า 90 point ถือว่าดูดีมากๆเลย Brutalist Dreadnought อันนี้เป็นประเด็น ผมบอกเลยว่านี่คือการลดแต้มเพื่อขายกล่องแยก Brutalist ตอนก่อนมัน 220 แต้ม คุณลดทีเดียวตั้ง45 แต้มเนี่ย เกือบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันผิดปกติเว้ย มันผิดปกติมากๆ Dreadnought 175 แต้ม อ้าว ก็มี Balistus ไง แต่นี่มัน Brutalist นะเว้ย มันลดลงมาแบบเท่าไหร่25บวก20 45 แต้ม 20% นะคุณ แล้วกล่องแยกมันกำลังจะมาเนี่ย ชัดเจนนะครับ อันนี้ผมยิ้มแทน Games Workshop ว่า เฮ้ย เราจะขายกล่องแยกมาลดแต้มมันหน่อยอ่ะ ชัวร์ ครับ Brutalist น่าใช้ไหมครับ โคตรน่าใช้ครับผม กัปตันอินกาวิทอะไรพวกนี้ไม่เคยมีประเด็นเท่าไหร่ กัปตันซิคาเลียสข้ามไปโมเดลพวกนี้ไม่ค่อยรู้จัก คือไม่ค่อยได้เช็คพวกแบบ name character Desolation พูดไปแล้ว Devastator เท่าเดิม Dreadnought 135 แต้ม ก็ถูกลงอ่ะ ก็ได้อยู่ถ้าเกิดอยากเล่น Dreadnought ก็ได้ Eliminator 75 แต้มอันนี้ดีนะ ไอตัวที่แบบ ถือ sniper ที่มาจากกล่อง Combat Patrol อ่ะ ถือว่า 75 แต้มไม่แพงเลย Eradicator 95 แต้ม ก็เก่งตั้งแต่ตอนก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ได้เก่งมากก็ถือว่าสมดุลครับผม Gladiator Lancer ครับ รถถังแห่งประเด็นของเราครับ โดน nerf จากเดิม 145 เป็น 160 แต้มเพิ่มมาถึง 10% นะครับ ก็ เล่นได้ไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ได้ แต่ถามว่า มันน่าใช้เท่าเดิมไหมไม่ แล้วมันมีคู่แข่งคือ Balistus แหละ คุณก็เลือกเลยว่าจะใช้ Balistus หรือ Gladiator Lancer เพราะจริงๆก็48 นิ้วเราก็สามารถวิ่งไปยิงได้อะไอ้เจ้า Balistus อะ ต้องใช้รถถัง Gladiator ก็ได้แล้วแต่มันมีทางเลือกอยู่ถูกป่ะ ก็ถ้าเกิดหา Gladiator Lancer ได้ ผมว่า 2 คันก็ยังดูดีอยู่ อาจจะไม่ถึง 3 เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อ 3 ตอน 3 คันมันดีเพราะว่ามันถูก แต่นี่มันแพงขึ้นมา ตั้ง 15 แต้มอาจจะลดเหลือ 2 คันก็โอเคครับผม Gladiator Reaper ถูกลงปะไม่แน่ใจตรงนี้ 150 แต้ม Variant 150 แต้มข้ามไป Intercessor พูดไปแล้ว Invader ไม่มีอะไรเปลี่ยนมากใช่ไหม Judiciar 75 แต้มเท่าเดิม Land Raider ตรงนี้ผมไม่ค่อยชัวร์ Land Raider พวกนี้ผมไม่ได้ดูแต้มไว้ ขอข้ามไปนะครับอ่ะหน้า 2 กันบ้าง หน้า 2 มีอะไรบ้าง หน้า 2 ที่ปรับไปจริงๆจะมีส่วนของ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่เคยคุ้นตาเลย Redemptor Dreadnought 210 แต้ม ก็ดีนะ คือตรงนี้ผมว่าคุณว่ามันแปลกๆป่ะ Gladiator ไม่ใช่ Brutalist เนี่ยลดไป 20% Balistus ลดไป 10% กว่าๆเกือบ 15% แต่ Redemptor เนี่ยลดแค่ประมาณ 5% เองอะ 5% ประมาณ 7% อะไรเงี้ย ก็โอเครับได้เพราะว่าตอนแรกก็เก่งอยู่มันมีไอ้ Duty Eternal อะที่มันลด damage 1 damage ได้อะแต่210แต้มก็ยิ่งเก่งขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าตัวหนึ่งถึง2ตัวก็เล่นได้ง่ายขึ้นแหละ มันถูกลง10กว่าแต้มอะ แล้วก็ Relic Terminator Squad ไม่ลดแต้มลงฮะ เท่าเดิม Repulsor เท่าเดิม Repulsor Executioner อันนี้ผมก็แอบเสียใจนะนึกว่าจะแต้มลงมาหน่อยมันแพงอะแต่คงใส่จริงคงใส่แค่คันเดียว Guilliman มีการปรับแต้มครับ ไม่แน่ใจว่าปรับขึ้นหรือเปล่า มัน380อะผมจำแต้มกลับไม่ได้ขอเช็คแป๊บนึงนะ อันนี้คาใจจริง โรบิเต้ Guilliman นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ คือค่อนข้างคาใจเนี่ยผมเห็นว่าแบบ สะกดผิดนะ อ๋อโรบูเต้ นี่ไง เมื่อก่อนมันเท่าไหร่ โอ้โห25 แต้ม เมื่อก่อน Guilliman มัน355เป็น310อันนี้ไม่เท่าไลออนเลยนะ เอาละครับ Guilliman ความน่าใช้ลดลงนะครับ แต่ก็ยัง Double Oath ก็ยังเก่งอยู่ป่ะ คือก็แต้มแพงขึ้นมาก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ยัง ได้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆอ่ะ Double Oath ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ Scout Squad อันนี้ด้านล่างนะ65แต้มผมว่าแต้มมันลดลงอ่ะ Scout Squad ใต้เส้นแดงเห็นป่ะ65แต้มเมื่อก่อนมัน70แต้มอ่ะ ขายกล่องแยก ไอ้ที่มันเปิดตัวมา ถัดมาครับ Suppressor Squad ครับผมอันนี้มาจากกล่อง Combat Patrol เก่า น่าใช้ขึ้นนะ85แต้มดูดี Tactical Squad จากกล่องของ Edge of Darkness 160แต้ม ก็ยังคงใช้งานยากอยู่ มันเป็นมารีรุ่นเก่าอะ Terminator Assault Squad ครับ205แต้ม อันนี้ไม่คอมเมนต์แล้วกัน แต่ว่าอันนี้ผมสนใจ Terminator Squad ครับ จากเดิมมัน200แต้ม ใช่ไหม200แต้มเหรอ คุณมากตัวเนี้ย ขอเช็คนี่นะ Terminator Squad อ่ะ เจอละ ค่อนข้างมีประเด็นตัวนี้เดี๋ยวนะ205แต้มลดลง15แต้มเลยเหรอ เกือบ 10% เลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันลดไปขนาดนี้ผมว่าน่าเล่นขึ้นเยอะนะฮะ แล้วอีกอย่างมีกล่องแยกมาด้วย ลดราคาขายกล่องแยกอีกแล้วนะ Games Workshop แต่ว่าดูดีนะ คือคุณสามารถเล่น Terminator แบบไม่ต้องเป็นกล่องแยกก็ได้อะเอาของ Leviathan มาเล่นอะอาจจะแบบเล่นกอง10แล้ววิ่งไถก็ได้เช่นกันครับผมหรือจะ Deep Strike กอง5 2กองก็ได้เพราะราคามันถูกลงเยอะอะ จาก205หรือ190อะผมว่ามันลงเยอะมากเลยนะ10เกือบ 10% อะอันนี้น่าสนใจครับผม เอา มีอะไรอีกไหม อูริเอเวนทิสนี่ผมมีอยู่ แต้มลดลงมั้งถ้าจะไม่ผิดก็ดูดี ใครอีก แถวนี้แล้วกันนะ อันนี้มี Lieutenant with Combi Weapon ครับผม ลดลงปะ เหลือ 70 แต้มอ่ะ ไอจากตัวจากของ Leviathan อ่ะ Predator Annihilator ก็ 130 แต้มไม่ค่อยเจอคนใช้นะ พวก Predator เนี่ย ข้ามไปแล้วกัน Apothecary 55 แต้มเท่าเดิมพวกนี้เหมือนเดิมหมด Lieutenant 75 Guilliman แต้มเพิ่มดูแล้ว ที่เหลือมีอะไร Sternguard Veteran Squad ผมแต้มเพิ่มครับ จากเดิม 105 เป็น 110 เพิ่มไม่เยอะแต่ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้ขึ้นเยอะนะ เพราะว่า คุณไม่มีคู่แข่งอย่างตัวของ Desolation แล้วอ่ะ คุณอาจจะต้องเอาเนี่ย 10 ตัวแล้วก็ lead โดยตัวของ Apothecary ถือ Bolter Discipline เนี่ย แล้วก็ให้มันยิงเอา Devastating Wound ก็ได้ครับผม ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ Vanguard Veteran Medicator เอ้า ไม่มีละ เท่านี้แหละ จบแล้วครับ สรุปครับของ Space Marine ก็ประมาณนี้นะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างขอ wrap up นิดนึงสรุปนิดนึงก็คือว่าในส่วนของ Dreadnought ดูดีขึ้นหลายตัวเลย โดยเฉพาะ Brutalist นี่ดูดีมาก Balitus ก็ดูดี หรือกระทั่ง Redemptor ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง ในส่วนของรถถัง Gladiator Lancer drop ลงอาจจะใส่แค่คัน 2 คันก็พอฮะไม่ต้อง 3 คันก็ได้ ทหารราบพวก Intercessor Assault Intercessor เนี่ยถูกลง Terminator ถูกลง Guilliman แพงขึ้นอาจจะมี choice ที่เรียกว่าไม่ต้องใส่ Guilliman ก็ได้ไปเล่นตัวอื่นแทนนะฮะ อาจจะเล่นเป็นแบบเอาไลออนใส่แล้วก็เล่น Gladius Task Force แทนก็ได้เพราะว่า Guilliman แพงขึ้นผมรู้สึกแอบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ ความรู้สึกนะ แต่ก็ถามว่าเก่งไหมเก่งเหมือนเดิม ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้คือพูดถึงความรู้สึกล้วนๆนะของคนเล่น Space Marine ใครมีอะไรอยากคอมเมนต์สงสัยมาก็ใต้ช่องด้านล่างผมจะบอกให้ แต่อย่างน้อยที่สุดครับวันนี้เราจะ ล่ำลา Desolation Squad ไปด้วยกันนะครับทุกคน แล้วเราจะคิดถึงกัน brother